อยู่แต่ฉันแล้ว
วันนี้เราไปไหนลูก
เขาค้อ
อืม
Let's go.
Let's go to the sea.
เย
ใจไปไหนเรา
้
To the ภูเขาอ่ะ To the ภูเขา mountain
Mountain.
มามามาเถนจ้าจ้า
บ๊ายบายเจอกันครับบ๊ายบาย
อืมวันนี้เรามากับใครบ้าง
ลุงแป้
เราดิ
กับแม่นีกับตัวเต็นกับแม่กับกับป๊ากับแม่กับยายครับ
ยัง
โอเค
ยิงกันไปเลยยิงกันไปเลย
อือหือขับรถ อือหือ ยาย
คนเขาช่างวัฒนาบู
ฮัลโหล โอ้ยข้างหน้าเป็นภูเขาที่เขาแบบ ผ่ากลางเลยนะเนี่ยสวยมากๆเลย
รถติดอะไร ทำไมรถติด
จับภาพไปยัง
เขายังเข้าเลนฝั่งนู้นไง
เหรอ
จับภาพ นี่นะ นี่นะ ช่างภาพนิ่ง ทำภาพนิ่ง
ไปแล้ว
อ่าเรา ทางขึ้นเขากันแล้ว มันจะคดเคี้ยวหน่อย
ตับปัตตับปัตตับปบลับปัตติตับปัตตับปัตตาปลับปัตตับปัตติตับปัตตับปัลับ
โอ
ติปลับปัตตับติ้ ตับปัตตับ น้องกำลังขึ้นเขา
ใช่ ยี่สิบนาทีก็ถึงแล้ว
ลับปัตตับปัลับปัตตับปัตตาลับปัตตับปัตตาลับ
โอ้
เออ ขึ้นต่อไป
ว้าว โอ้ สวยมาก อ้าว
อายงยง
ยังไงนะ ยังไงนะ
อายงยง
ชิวอะไรนะ
อายงยงเชว เชวเชว อายุงยุง อายุง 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 แมวไปไหนแล้วโอ้ยแมวยังมีเห็นท้องฟ้านั้นไหมฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ
วันนี้เรากำลังจะไปดูที่จุดชมวิวกันนะคะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ใช่ครับลูก
เราอยู่ทิศอะไรวะ
ไปดูจุดชมวิว ตื่นแต่เช้าเลยตอนนี้หกโมงสี่สิบแล้ว เดี๋ยวพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ววันนี้มีหมอกด้วย ทะเลหมอก
อะไรบ้าง
ทะเลหมอก
ภูเขาหมอก
ภูเขาอะไรนะ
ภูเขาหมอก
อะไรนะอ๋อภูเขาหมอก
ภูเขาทำอะไร ภูเขาทำอะไร
ชมวิววันนี้พระอาทิตย์ไม่มีเลย เพราะว่า
พี เอ็ม
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันแบบว่าเป็นหมอกเป็นเมฆเยอะไปหน่อย
แม่
ครับ
พระอาทิตย์ขึ้นตรงนั้นน่ะ
โอ๊ยตื่นเต้นเห็นพระอาทิตย์
มาแล้ว
ว้าว
วิมามาเต้นเรียกใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใช
เอ่ อมาเลย
เฮ้ย
กล้องแม่
มีสิทธิ์เห็นนะเนี่ย ขึ้นมาครึ่งดวงละ
จะเป็นเรียกเอง
เรียกอีกลูกเรียกเรียกอีก
เรียกอีกเร็ว
จะเป็นเรียกเอง
เต้นมาเรียกเอกแล้ว
มาครึ่งดวงละ
มาพอดีเลย
สวยอ่ะ
นะ
พระจันทร์
พระอาทิตย์ลูก
ไปไหน
อ๋อพระจันทร์ไปไหนพระอาทิตย์มาเลยแล้ว
อ๋อมาจะไปไหน
พระอาทิตย์มาแล้ว
สวยอ่ะ
<laughs> โอ้มาแล้ว
ตีละครังพอดีเลยพระอาทิตย์ขึ้นมั้ง
สวยไหมนี่นั่งดู
สวยงาม
ถ่ายวิดีโอยัง
อ่ะพูดอีก
พระอาทิตย์มาแล้วไปไหนพระอาทิตย์ไปไหนมา
เรียกอีก
<laughs> พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะทุกคน กลมเลย เดี๋ยวซูมเข้าไปดูใกล้ๆ
ไม่เห็นหรอก เห็นไหมนี่
ถ่ายแบบนี้
มา
นี่อ่า
ถ่ายเซลฟี่ มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย
เออเอาสิ ไม่ได้
สวยสวย
ถ่ายแล้วเครื่อง
บะ บะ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 
เต็นท์
บะ
พอยัง
บะบะ
ยังเลย
บะ
อ่ะเออได้
บะ บะ
<laughs>
อยากไปถ่ายกับเขา
ไม่ไม่เห็นพระอาทิตย์นั่นไปไหนไม่รู้
ไม่ทำไมไม่เห็นพระอาทิตย์น่ะ
อันนี้ ลองลองดู เอาใหม่สิ
ไม่ทัน
เบาๆเดี๋ยวมันกระแทกหน้าเด้งมาโดนหน้า
กำลังเดินไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะที่ไร่ <laughs>
จะมองมาหาแม่ทำไมเนี่ย
ตื่นแต่เช้าเลย ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันมา แล้วก็กินข้าว กำลังจะไปเก็บสตรอเบอรี่ต่อ
อ่ะ อ๋อ
<laughs> ยายไปเก็บด้วย เดี๋ยวแม่นี่กับลุงเป้ตามมา
ไปแล้ว
ลุงเป้เขายังชิลกับพระอาทิตย์ขึ้นอยู่
ของโปรดเต็นท์
แต่ข้าม
ไปดูที่ต้นมันเป็นยังไง
แต่ข้าม
ไร่สตรอเบอรี่อยู่ข้างๆรีสอร์ทเลย ที่เราพัก
เขาบอกเขาบอกมาจากที่นี่จะได้ราคาถูกอ่ะ
นี่
อุ้ย
เราเดินไปนะ
อะไรเนี่ย ระวัง
เดินไปเก็บสตรอเบอรี่ ไร่อันนี้ดีมากเลยดีกว่าที่แม่ไปเก็บคราวที่แล้วอีก
นะ
อืม
อยู่ใกล้ทุกอย่างเลย
ใช่ ดีดีมาเก็บสตรอเบอรี่ โอ้ ได้แล้วลูกใหญ่ๆหน่อยเร็ว ลูกใหญ่ไหมลูกใหญ่ไหม
ชิมก่อนได้ไหมลองดูดิ
แม่กินไปทั้ง เอาเอาสีนั่นออกมา
อืมนะรสชาติดีมากเลยอ่ะ
เหรอ
อืม
อืมเสยผมหน่อยดูแก่อ่ะ เออ
เออเอาใหม่สิ
ไม่เอาใหม่แล้ว ถ่ายแล้ว <laughs>
อุ้ยช่อเต็มเลยอะตรงนี้ แล้วกว่าเราจะกลับจากที่นี่ต้องทำไงอ่ะ
เดี๋ยวมาเก็บใหม่
อืม
เดี๋ยวไปกินก่อน ยายได้ยัง เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป
เออไปเลย
ไหนดูสิ โอ้ เดี๋ยวขอดู นี่
นี่ไงลูกนี้ใหญ่
นี่ เดี๋ยวเอาไปฝากพี่จันเจ้า พี่ตุลด้วย
นี่ก็แดง ก็แดง
เก็บช่วงนี้ดีแล้วล่ะแดดอ่อน
บางลูกมันก็เหมือนเสียเลย
อู้ลูกนี้ใหญ่มากเลยนี่นัดด้านนี้ใหญ่เบ้อเร่อเลย หนูขา
มาก ไหนลูกนั้นใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย แต่จะช้ำนิดนึง
ได้ไหมลูก
เบาๆเดี๋ยวมันช้ำ
แต่ต้องดูลูกที่มันไม่ช้ำนะลูก
ลูกนี้
โอ้
ไก่
นะช่องนี้เยอะมากเลยด้านนี้
ไก่จิ้มดุมดู
ไหนไหน
เนี่ยลูกเบ้อเร่อเลย ยายเข้าช่องผิด
โอเคเต้นโชว์สตรอเบอรี่ที่เต้นตัดหน่อย
เนี่ย นี่
ไหนอะ
เยอะเลย
เยอะเลยเหรอ
เยอะเลย
อืม กรรไกรระวังนะ เสียบหน้านะ กลัวจริง
อ่ะ
ข้ามไปด้านนี้
เน่ามันเน่ามันเน่า
<laughs> นะ โอ้ด้านนี้เต็มเลยอ่ะ
ตัดอันนั้นให้หน่อยเลย
เดี๋ยวนะ ไหวปะเนี่ย ให้พี่นี้มาช่วย โอ้ยายลูก ลูกใหญ่เลยนะเนี่ย ชีสหน่อย
ถ่ายด้วยแม่ จะเป็นเยอะแล้วอยากไปอยากไปแถวนู้นน่ะ
เกินคุ้มนะยายว่ามาแบบนี้อันนี้
แต่อยากไปแถวนู้น
ข้างหลังน้องเต็มเลย น้องดูข้างหลังหรือยัง เออ
อุ้ยทำไมไม่แม่นี้ไม่อยากมาเก็บสตรอเบอรี่อ่ะเขาไม่ชอบกินด้วย เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้คนนี้ก็มา
เราเดินเราเดินซอยนี้ก่อน
กันไกลกันไกล
ให้พี่จันกับพี่ตุลครับ
ให้พี่จันกับพี่ตุลกับเต็นท์ครับ
ไหนของเต้นกล่องไหน
เออ
เนี่ย
ไหนของพี่จันกล่องไหน
นี่
พี่ตูนอ่ะ
นี่
วิ่งไหม <laughs> เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ไปไหนอ่ะ
กลัวปิงดูดรีบไปดู
มีปิงดูดเลือดด้วยนะป๊าป๊าต้นไม้อะไรอ่ะเต็น
ต้นไม้ต้นไม้จับแล้วก็หุบพับ
จับแล้วมันก็หุบใช่ไหม
นี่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 
ใช่
โอ้
หุ
มันหุบจริงด้วย
ตรงนี้ก็มีอีก ตรงนี้ก็มีอีกเต็นท์
ผมเป็นอย่างนี้เลย ไหน
มีมีพึ่งว่าว โอ้อันนี้ตรงนี้เต็มเลย ไหนไหนไหน
อันดันท่านโดนนี่อันนี้
นี่อะไรตรงนี้ฉีดตรงนี้หน่อยเร็ว อุ้ยดอกไม้อันนี้สวยจังเลยอ่ะ
อุ้ยหุบมาทั้งก้านเลย
อุ้ยหกหมดแล้วเขาหลับหมดแล้ว เหมือนเราไปแกล้งเขาเลยเนาะเขากำลังแบบ
ป่ะ
เบ่งบานรับแสงอาทิตย์เราก็แบบไปแกล้งให้เขาหุบ เราไปแกล้งให้เขาหุบหรือเปล่า
นี่นี่
หืม ป๊า อาบน้ำกันแล้วเดี๋ยวไปวัดละไปไหว้พระกัน
ป่ะ
ป่ะ
หมดแล้ว
เราไปไหว้ไหว้พระที่วัดอะไรนะวัดผาอะไรนะ
หมดละ
มัดผาซ่อนแก้ว
โอเคป่ะอาบน้ำกันก่อน
อุ้ย ดินมันจะแตกแล้ว
ไปลูก
คนเยอะมากเลยวันนี้ มีฝนปล่อยๆลงมาหน่อยหนึ่งด้วย
ความคือไปซื้อของ
I don't know I don't มาก วันนี้คนเยอะมากด้วย ฟ้าก็ครึมครึม
ทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทโมทนานายจำนงลานสิริร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุบรรเทาทุกข์ที่มาจากจังหวัดไหน
เห็นเป็นเหรียญๆน่ะ
ขึ้นไหม
ตัวเป็นไหว้ไหว้ยังลูก
อยากขึ้นน่ะ
อ่ะป้าถือให้
เหรอ บรรเทาทุกข์
ไปแล้วแม่
ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะตอนนี้มา สองร้อยบาทนสรันพัฒน์ธนสิทธิสุคนทำบุญที่ดินถวายวัดสองร้อยตารางวา สองร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ ที่ยังไม่หมดนะเนี่ย ตระกูลธน
ถอดหมวกไหมลูก
สิทธิสุคนนะจากกรุงเทพ
ถอดหมวกออกไหม
นะ
พระแก้วมรกต
นส
ไหนอ่ะ
รันพัฒน์นะ
แต่ว่าไม่ใช่พระแก้วมรกต
เราประจำ รอยเทศบาล ประกาศไปเลยนะช่วย รับท่านเลย
ใส่ปีหนูใส่มาแล้ว
อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับ
อันนี้ปีใหญ่หรือเปล่า
จากจังหวัดพิจิตร
ป้าป้านี่ปี
ธ กสเมืองพิจิตร
ปีใหญ่หรือเปล่า
ยานี้ลูก
นี่ใช่ไหม
แล้วเอาเงินใส่ตู้หนังสือโอสถ นะ ถูกต้องครับ วันนี้เรามาทำบุญกับหลวงพ่อเจ้าคุณบารมีเจ้าวาด หนังสือ กัญญา คำครึง
อ๋อมีชั้นนี้กับชั้นข้างบนอ่ะ
ครับครึง ทำบุญที่ดินถวายวัดหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทนะ คำครึง นายพานุวิทย์คำครึงทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ
ยายอ่ะ ยายอ่ะ
พี่น้องชาวมอญพี่น้องชาว ตำบลวัดพิจิตร ก็อยู่ นะ ตอนทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวา เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ
รอบนั้นเราไม่ได้ขึ้นมาใช่ไหม วันนี้สวยมากเลยนะ
เกาหลี
โอ้ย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  <laughs> ทุ่งดอกไม้ผีเสื้อเต็มเลย สวยมาก สวยมากๆเลย ที่เขาค้อ
อันนี้ที่เขาเอาไว้จัดช่อดอกไม้ไง มันชื่ออะไรก็ไม่รู้
เดซี่
ไม่ใช่อะไร
อ้าวเหรอ เดซี่
อุ้ยหนูเห็นผีเสื้อสองอัน
ไหน
ไปแล้วแล้ว
โอ้ยเขาบินคู่กัน
เข้าไปดูลึกๆไหมมันจะได้เห็นผีเสื้อ
ว้าวไปดูแดงๆบ้างแปะไปดู
อยากไปดูเล็กๆอ่ะ
ไปตรงแดงๆ อ่า เดินนำเลยลูก ระวังนะ
อุ้ย เจอแล้วตรงนั้น
อ่าไปดูแดงๆบ้างอันนั้นใบต้นอะไร
แดงอยู่นะ
อืม
อืม
แดงนี่วันเก็บใครนะ
อืม แดงๆวันเกิดใคร
อุ้ยตรงนี้ก็สวย ดอกอะไรเนี่ย
เอาเอาตูดเข้ามา ทรงตัวเองไว้นะ ทรงไว้ได้เปล่า จับนะห้ามปล่อยนะ
กระเป๋าอันนั้นนะใบละสิบบาทเอง สิบบาท ได้ สิบบาทเอง
งั้น จำดีๆนะจำไว้ดีๆเลยนะ อ่าเรามาอุทยานศรีเทพนะคะ
ไม่ใช่เขาข้างนอก
อ้าวเหรอ เขาข้างนอก ข้อมูลผิด
สีเทพอยู่ข้างนอก
อ๋อ อืม ใหญ่มาก หินนี่คนละแบบกับอยุธยาเลยนะเตง
อืมเหมือนหินทราย
คนละแบบเลยอะ แล้วมันเป็นพื้นที่
บอกต่อไปจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะไปไม่ไปบอก
รกร้างมาตั้งแต่ไหน
มาคุเทศทางด้านนู้นนะ
รกร้างอยู่กันมาแบบเป็นพันพันปี
ก็คือขึ้นไม่ได้ถูกไหม
ไม่ให้ขึ้น วันนี้เรามาไหนนะ
เขาข้างนอกครับ
ออกข้างนอกครับ ไปไปเดินดูกันรอบๆ ใหญ่มากนะ นี่เป็นหินมาพันปีแล้วนะเนี่ย ดูสิ
แม่ แม่ อย่าขึ้นนะเขาบอกห้ามขึ้น
แม่ไม่ได้ขึ้น
แม่อย่าขึ้นนะเขาบอกห้ามขึ้น
แม่ไม่ได้ขึ้นเลย ดูดิ เป็นหินแบบ เหมือนโดน
โกเว้นโกมาขึ้นได้เลยแต่ตอนนี้ห้ามขึ้นแล้ว
อะไรกัดเซาะมาเป็นพันพันปีนะ
ศิลาแลง
โกมันโกโกมันโกโกมัน
โอ๊ยมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่เอาไม่อยากทำ
ยูเนสโกองค์การ
อ่ะ เหรอ โดนบริจาคไปแล้วเท่าไหร่อ่ะ
ปู่แม่มาถ่ายลงคลิปซะหน่อย
อ่ะยืนแล้วถ่ายให้
มาเร็ว มาเร็ว
วิดีโอ อ่ะเอาไปยืนไปยืนไปกอดลุงป้าป้าไป ป้าป้าไป ไปเดี๋ยวเราเวลาน้อยนะ
ต่อก่อน
เอา ไม่ยายไม่ทันเลย
ไปนู่นแล้ว
ถ่ายยังอ่ะ ถ้าแม่ถ่ายหนูปะเนี่ย งง
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาค้างนอกนะคะ เป็นอุทยานมรดกโลกนะคะ
หันหน้ามาทางนี้หน่อยนะคะ
มากับ Tuatent Channel ค่ะ กำลังวิ่งเล่นอยู่นะคะ ในตอนเย็นนี้
กินน้ำเยอะนะลูก
แล้วก
หมามัน็มีเวลาน้อยนะ
ป๊าป๊ากับมาม่านะคะกำลังเดินชมรอบอุทยาน
ตอนนี้ โบราณสถานเขาคางนอกนะครับ
โอเคค่ะ จบคลิปเป็นเท่านี้นะคะ
อ่าจบแล้วครับ
ตรงนี้แหละ
Tuatent
บ๊ายบายเขาค้อเจอกันใหม่รอบหน้าครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย